บารักโอบามาจะได้มีโอกาสเป็นประธานาธิบดีในสมัยที่สองไหมครับ
ไม่ได้เป็นครับ สมัยเดียวเท่านั้น
สมัยเดียวเท่านั้น
ใช่
คุณเห็นใครขึ้นมาแทนเขาในอนาคต
คนต่อจากเขาผมมองไม่เห็นแต่คนที่แต่คนต่อจากบารักโอบาม่าคือจะมีคนหนึ่งใช่ไหม อีกคนที่ต่อจากคนนี้ คุณวูดดี้จะได้สัมภาษณ์เขาในเร็ววันนี้คุณจะได้สัมภาษณ์ นักกล้าม ตัวเต็งประธานาธิบดีคนต่อจากคนที่ต่อจากบารักโอบาม่าคนนี้อโนชิวาสไนเกอร์ผมยืนยันและไม่นานนี้แน่นอน คอนเฟิร์ม ผมบอกชื่อให้ด้วย
คุณกำลังจะบอกว่าอาโนจะได้มีโอกาสเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของอเมริกา
ใช่คุณวูดดี้จะได้สัมภาษณ์เขาก่อนไม่เกินสองปี นี้แน่นอน
อ๋อเหรอ
ถูกต้อง
ก่อนเขาเป็นประธานาธิบดี
ใช่ และบอกเขาด้วยว่า ผมแสดงความยินดีด้วย
ผมจะบอกเขากฤษ
เวลาเท่านั้นจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์วิชาวิเศษเจ็ดดาราผมว่ามันแน่แค่ไหน ทุกคนจะได้รู้ และที่ผ่านมาก็เชื่อว่าทุกคนได้รู้แล้วว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาผมทำนายถูกเกือบทุกเรื่องโดยเฉพาะคนแต่งคนไม่แต่งคนเลิกคนไม่เลิกอุบัติเหตุ
กฤษจำได้ไหมครับว่าเมื่อปีที่แล้วครั้งแรกที่เราเจอกันเนี่ยคุณพูดทิ้งท้ายในรายการว่าอะไรคุณจำได้ไหม
จำได้ครับ
คุณพูดว่าอะไร
ผมจะเป็นหมอดูอันดับหนึ่ง คนทั้งประเทศจะต้องรู้จักภายในอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีต่อไปอีกร้อยปีสองร้อยปีหรือ หนึ่งพัน ปีข้างหน้าทุกคนจะต้องจำชื่อกฤษณ์ คอนเฟิร์มและไม่มีใครทำลายสถิติของผมได้ นั่นคือสิ่งที่ผมพูดไว้
แล้วคุณพูดด้วยใช่ไหมว่าคุณอาจจะตายก่อนอายุสามสิบ คุณคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหม
คงจะเป็นเช่นนั้นหรืออาจจะเป็นเช่นนั้น ผมตอบไม่ได้
แสดงว่าคุณยังเชื่อว่าคุณอาจจะตายก่อนอายุสามสิบ นะครับ